พี่น้องครับ ใครมีแผนจะขึ้นตึกมหานครนะครับพี่น้องครับ ผมมีคำแนะนำมาทดสอบความเสียวความกล้าของตัวเอง ที่นี่ครับลานเดินชมทะเลของวัดหงส์ทองฉะเชิงเทราครับ ห่างจากกรุงเทพนิดเดียวครับพี่น้อง มีหอชมทะเลอยู่ชมอ่าวไทยนะครับ แล้วก็นี่เป็นพระอุโบสถครับ ใครจะไปตึกมหานครนี่มาซ้อมที่นี่กันนะครับ จะได้ชินครับ เราไม่ต้องลุ้นกับความสูงมากมาย คนที่จะไปกราบพระไหว้พระ เดินผ่านกระจกเนี่ย ใจไม่กล้าไม่ได้กราบพระเด้อที่นี่ วัดหงษ์ทองครับพี่น้องครับ สัมผัสความหนาของกระจกครับ ประมาณ1 นิ้วครับคุณเราสัมผัสและรู้ว่ามีกระจกอยู่3ชั้น ความหนาประมาณ1 เซนครับ มาตรฐานมก.อยู่ด้วยครับ 6 7 8 9 9 9นะครับ แผ่นนี้ยาว 2 เมตรเลยครับโอ้โห แผ่นละ2 เมตร3ชั้นชัดเจนมากครับ กระจกมีความปลอดภัยแน่นอน นี่ครับ สรุปว่าความสูงเป็นเหตุทดสอบความกล้าจริงครับ อันนี้มันไม่ค่อยสูงครับ เราก็เลยไม่รู้สึกหวาดเสียวแต่อย่างใด